หัวข้อ road sim หรือหัวข้อจำลองการขับขี่บน dyno เสมือน ให้วิ่งอยู่บนถนนจริงนะครับ Up Slope ก็คือปรับค่า ความลาดเอียงของถนนนะครับ ถ้าเราวิ่งทางตรงหรือทางราบก็เป็น0องศานะครับ Wind Inertia นะครับ ก็คือเป็นการตั้งค่า น้ำหนักคน รวมกับน้ำหนักรถ นะครับที่ใช้ test นะครับ ต่อมาหัวข้อ Drag Coefficient นะครับก็คือ ค่าแรงเสียดทาน จำลองค่าแรงเสียดทานเหมือนที่เราวิ่งอยู่บนถนน แล้วเกิดแรงปะทะลมเกิดแรง เสียดทานของแรงลม นะครับ ต่อมาในส่วนของหัวข้อ Drag Area นะครับ ก็คือเป็นค่า พื้นที่เกิดแรงต้าน นะครับ หรือแรงปะทะเวลาเราวิ่งนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวที่จะช่วยในการปรับเซตให้ dyno นั้นนะครับ ให้มีค่า ใกล้เคียงหรือเสมือนกับที่เราวิ่งจริงเนี่ยนะครับ ตัว Drag Coefficient เนี่ย สามารถปรับเซตให้ เหมาะสมนะครับ หรือตรง ได้วิธีไหนนะครับ ก็คือ เราอาจจะ เอารถนะครับ คันที่เราจะ test นะครับ ก่อนที่จะทำการปรับเซตหรือปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ไปลองวิ่ง บนถนนจริงก่อนนะครับ ว่าที่เกียร์ 3 เกียร์ 2 หรือเกียร์1เนี่ยหรือเราอาจจะ test มาสักเกียร์หนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาลองปั่น บน dyno นะครับ แล้วให้เกียร์นั้นๆเนี่ยให้ได้ speed เท่ากับที่เราไปวิ่งอยู่บนถนน นะครับ โดยการ เพิ่มนะครับ หรือลดค่า ตัวนี้นะครับ ให้ speed เท่ากับที่เราไปวิ่งมานะครับ จากบนถนนจริง นะครับ แล้วเราก็ จะได้การตั้งค่า road sim เนี่ยใกล้เคียงกับที่เราไปวิ่งบนถนนจริงเลย นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ road sim นะครับ เราก็จะไม่ต้องไป test บนถนนเนาะ ครับ จะไม่ได้เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็จะได้เห็นข้อมูลต่างๆ ทั้งแรงม้าแรงบิดได้จากค่า real time อยู่แล้วนะครับ สามารถเซตปรับจูนตรงนี้ได้เลย หรือเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์ 1 ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยน camshaft ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แต่ละชนิดเข้าไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะดูการเปลี่ยนแปลง นะครับ จาก โหมด ฟังก์ชัน road sim ได้เลย